I'm surprised. You ain't born yet, bro.
It's our Suvarnabhumi, oh little boy, we're gonna run at you. You think you know young old, behind your back they're gonna laugh at you. นี่คือแผ่นดินที่เราภูมิใจนับมาตั้งแต่วันที่เราทุกคนได้ลืมตาเอาแรปปลอมๆคืนไป เอาชีวิตคนไทยคืนมา นี่คือแผ่นดินที่เราภูมิใจนับมาตั้งแต่วันที่เราทุกคนได้ลืมตาเอาแรปปลอมๆคืนไป เอาชีวิตคนไทยคืนมา Fuck them, slap your face with my hand, made in Thailand. You said you know my man, still slap your face with my hand. กีฬาสีฝรั่งเศสมีแต่คนสีวิไลกูไม่ไปฝรั่งเศสเพราะประเทศกูเป็นไทยกูไม่รู้มึงเป็นใครเอาไอ้หนูไม่เป็นไรเข้ามาดูเข้ามาดูเอาให้รู้ว่าเป็นไง เมียงมองสองหา ฟ้าแล้วยังกูมึงจะเอาไว้สองลาเพื่อนไม่คบหรือว่ามึงไม่คบมิตรพาพวกมึงมาคนพบทฤษฎีสมคบคิดเข้ามาสอบปิด It's our Suvarnabhumi, oh little boy, we're gonna run at you. You think you know young old, behind your back they're gonna laugh at you. นี่คือแผ่นดินที่เราภูมิใจนับมาตั้งแต่วันที่เราทุกคนได้ลืมตาเอาแรปปลอมๆคืนไป เอาชีวิตคนไทยคืนมา นี่คือแผ่นดินที่เราภูมิใจนับมาตั้งแต่วันที่เราทุกคนได้ลืมตาเอาแรปปลอมๆคืนไป เอาชีวิตคนไทยคืนมา Fuck them, slap your face with my hand, made in Thailand. You said you know my man, still slap your face with my hand. พวกมึงฆ่าเด็กแต่มาทำเหมือนพระอินทร์แทนยังแมนอยู่ก็ได้แลนด์มีแต่ดินแดง ช่องทางธรรมชาติหรือว่าบินแทน หรือขโมยดำดินเพราะเครื่องบินแพงคนไทยเราไม่เข้าใจสิ่งที่คุณเป็น ซื้อไม่เงินตัวเองหรือว่าหุ้นเซ็นเอาจากชาติหนึ่งประเทศที่ปราศจากมึงบอกจะตบปากหมามากูจะล่อปากมึง Only fuck with you hurt but your man shoot first. They kill them kids, do they deserve? Only fuck with you hurt but your man shoot first. They kill them kids, do they deserve? และกูคุณท้อและกูคุณท้อ fucking hero มาเก็บขยะก็ได้สำล้อก็ได้สำล้อ Ass shit I มาเก็บสวะสุวรรณภูมิ oh little boy we're gonna run at you. You think you know young old, behind your back they're gonna laugh at you. นี่คือแผ่นดินที่เราภูมิใจนับมาตั้งแต่วันที่เราทุกคนได้ลืมตาเอาแรปปลอมๆคืนไป เอาชีวิตคนไทยคืนมา นี่คือแผ่นดินที่เราภูมิใจนับมาตั้งแต่วันที่เราทุกคนได้ลืมตาเอาแรปปลอมๆคืนไป เอาชีวิตคนไทยคืนมา Fuck them, we can take to you cause you can never be Thai. Bitches boy trying to figure it out cause he just wanna be Thai.